มีทางบ้านถามมาว่า โรคมโนเพ้อเจ้อหลงตัวเอง อยากทราบว่ากรรมที่ทำให้เป็นคนแบบนี้เกิดจากอะไรคะ คุณโยม มันเกิดมาจากว่าเดิมก็เป็นคนชอบขี้โอ่ เป็นเชิงหลงตัวเองอยู่แล้ว พอทำอย่างนี้บ่อยๆปั๊บเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นคนที่ว่าประเมินตัวเองผิด ตัวเองมีความดีอยู่หนึ่ง คิดว่าเป็น10เป็นร้อยอย่างนี้เป็นต้น แล้วพอทำมากเข้ามากเข้าเนี่ย ภพต่อไปมันก็เลยเหมือนกับเป็นอาการของโรคขึ้นมาด้วยอย่างนี้นะงั้นวิธีการที่ดีก็คือว่า ให้เอาใจมาอยู่กับเนื้อกับตัว ทำบุญเยอะๆ แล้วก็รักษาศีลด้วย แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิด้วย เมื่อบุญหล่อเลี้ยงใจ แล้วใจอยู่กับเนื้อกับตัว การมโนหลงผิด เข้าใจตัวเองผิด ประเมินตัวเองผิด ก็จะค่อยๆเบาบางลง เจริญพร